อ่ะนะครับก็สวัสดีพี่ๆนานาเหมือนเดิมนะครับก็หลังสงครามไทยกับเขมรนะครับก็กัมพูชา หลังจากที่มันสงบลงนะครับก็อาจจะมีปะทะบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นผลหรอกครับนะไทยเราเก่งอยู่แล้วครับ ก็มาเข้าเรื่องครืนเหมือนเดิมนะครับเป็น เดี๋ยวผมชุดนี้เป็น ครืนแขวนสายย่องด้วยครับพวกนกสายย่อง นี่ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือเก็บเรียบร้อยนะครับก็มีกระดิ่ง1ตัวนะครับ เก็บสายเมนเก็บอะไรให้แบบนี้เลยนะครับกระดิ่ง1ตัว นี่ จะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมี เอ็นเปลี่ยนอีก4เส้นนะครับสำหรับครืน1ชุดนี่ อันนี้คือเอ็นเปลี่ยนนะครับผมต่อปลายเอ็นต่อ ทองเหลืองหนีบให้เรียบร้อยนะครับ นี่จะไปชุดนี้เลยถ้าใครอยากได้เฉพาะครืนนะครับก็สั่งเฉพาะครืนไป ก็จะได้ ครืนแขวน40บ่วงนะครับนี่1ชุด แล้วก็จะมีกระดิ่งแถมให้นะครับแล้วก็มีเอ็นเปลี่ยนแถมให้4เส้นนะครับ จะประมาณนี้ นะเดี๋ยวพูดถึงนกสายย่องก่อนครับ นกสายย่องเนี่ยมันเป็นนกกวักนะครับก็นกกวักนี่แหละ คือมันชอบย่องเข้ามันไม่ได้เข้าตีนะครับมันคืออาการมาแบบนกระแวงอะครับมันไม่เข้าวิ่งพรวดทีเดียวเลยนะครับ มันจะเดินค่อยๆเดิน ทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวเข้าคลืนเรานะครับดังนั้นประเด็นมันอยู่ที่ว่า เอ็นที่ผมใช้มันเป็นเบอร์120นะครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ติดเลยติดเหมือนกันครับผมแต่ว่าถ้าเอาติดเร็วติดชัวร์นะครับ ถ้าเป็นพวกสายย่องนี่ต้องเอ็นเบอร์100เลยครับผม นะ นี่เปรียบเทียบให้ดูครับ เห็นไหมครับ เอ็นเบอร์100กับ120นี่ ดูแบบนี้ก็ได้ครับนี่ สีน้ำตาลเอ็นเบอร์120นะครับสีเขียวจะเป็นเอ็นเบอร์100นะครับ นี่ เล็กใหญ่แตกต่างกันนะครับ นะดังนั้น เอ็นความนิ่มก็อยู่ที่ขนาดเอ็นนะครับ แต่เบอร์120ไม่ใช่ที่ผมทำขายนะครับไม่ว่าจะเดินเข้าก็ดีหรือว่าจะเข้าตีก็ดีนะครับมันก็ติดเหมือนกันแหละครับแต่อาศัยที่ว่าถ้าอยากให้ติดเร็วก็ต้องเป็นเอ็นเบอร์120เอ็นเบอร์100เบอร์100นะครับถ้าอยากให้ติดเร็วกับสำหรับการพวกนกสายย่องชอบค่อยๆเดิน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 เรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นเอ็นเล็กอะครับมันจะรูดเร็วมากนะครับเพราะมันเป็นเอ็นอ่อนนะครับ แต่อ่อนเฉพาะเอ็นนะครับไม่ใช่ว่า เอ็นตกนะครับคืออันนี้เป็นเบอร์100อันนี้เป็นเบอร์120อันนี้ดีดเด้งดีแต่เอ็นเบอร์100ไม่ดีดเลยไม่ใช่นะครับเอ็นผมย้อมกับมือนี่ครับ นี่ ปล่อยทองเหลือก็วิ่งเข้าเหมือนเดิมนะครับนี่ นี่เห็นไหมครับ นี่ นะครับหมดปัญหานะครับ คืองานผม ไม่ได้รับของใครมาขายให้พี่ๆนานามั่นใจได้เลยครับงานผมออกจากมือผมทุกชุดนะครับห่วงก็ไม่ใช่ใหญ่นะครับห่วงเป็นเบอร์17แต่เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยตรงวงเส้นผ่าศูนย์กลาง จะอยู่ที่ 2.5 มิลนะครับเล็กนิดเดียวนะครับ นะยิ่งเล็กยิ่งดีติดแล้วไม่หลุดนะครับ ก็เดี๋ยวผม รีวิวนี้เสร็จใครอยากได้ก็ โทรมาสั่งแชทหรือไลน์ก็ได้ครับ มาได้เนาะเดี๋ยวผมจะ ไปหาคลิปให้ดูด้วยนะครับการันตีได้เลยว่านกสายย่องอ่ะ แล้วก็เอ็นเบอร์ร้อยอ่ะมันติดดีแค่ไหนปีก่อนนู่นผมทำมา40ชุดขายภายใน น่าจะไม่เกิน2 อาทิตย์นะครับประมาณ10 กว่าวันเนี่ยครับเกลี้ยงตับเลย ต้องสั่งเพิ่มมาทำนะครับนะ ก็เนี่ยข้อดีข้อเสียของมันก็คือติดเร็วนะครับ ติดเร็ว แต่เอ็นเบอร์120เนี่ยก็ติดดีเหมือนกันเพราะว่าแต่เอ็นมันจะแข็งไปนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ชอบเอ็นอ่อนๆก็เบอร์100ครับนะแต่ก็เอ็นก็ดีเด้งดีเหมือนเดิมนะครับ ครืนหนึ่งชุดก็จะมี นี่เก็บเรียบร้อยเนี่ยนี่คือพร้อมส่งนะครับใครที่สนใจอยากจะสั่งเฉพาะครืนอย่างเดียวก็สั่งได้นะครับ นี่รังเก็บก็จะเป็นสายเขียวเยี่ยวเล็ดอยู่แล้วครับของผมนะ ประมาณนี้เลยครับมีกระดิ่งแถมให้1ตัวครืน1ชุดก็ จะมี40บ่วงนะครับแล้วก็จะมีกระดิ่งกับเอ็นเปลี่ยนแถมให้ทุกชุดนะครับนี่ เอ็นเปลี่ยนนะครับเอ็นเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงนะครับนี่ผมให้ดู นี่เห็นปมตรงนี้ไหมครับ ที่ผมจุดอะครับนี่ เป็นปมๆอะครับ เอากรรไกรตัดออกด้วยครับแล้วก็ถ้าเอ็นมันบิดมันเบี้ยวคือเรา ต่อนกแล้วเนี่ยเราปล่อยไว้นานนะครับเอ็นอาจจะมีบิดไม่เบี้ยวดังนั้นเวลาไปต่อนกเอากระดิ่งหนีบกับหลักไว้เวลานกติดกระดิ่งมันจะดังกิ้งอย่างนี้นะครับก็เดินไปเอาได้เลยเอ็นจะไม่พังนะครับแต่ถ้าปล่อยเป็น10 นาที20 นาทีเรียบร้อยเอ็นพังแน่ดังนั้นต้องเปลี่ยนเอ็นแน่นอนครับก็เอากรรไกรตัดออกตรงนี้ เอากรรไกรตัดออกนะครับ ก็เอาเอ็นตัวใหม่เสียบเข้าไปแล้วเอาไฟแช็กลนปมเหมือนเดิมนะครับให้เป็นเหมือนเดิม นะง่ายๆมันปอกกล้วยเข้าปากครับ อันนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะครับชุดพวกนี้ยังไม่ได้ใส่รังเก็บเลยเอ็นเห็นไหมครับดีดเด้งทุกตัวนะครับเอ็นผมทำผมย้อมกับมือนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวเลย นะงานได้คุณภาพงานไปถึงพี่ๆนะถ้าไม่ได้อย่างที่ผมรีวิวนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับผมรับซื้อคืนเต็มราคาไม่ต้องกลัวนะครับ ใครสนใจอยากได้เป็นนกเอ็นคืนเบอร์ร้อยนกสายย่องคืนแขวนนะครับ เบื่อพวก ย่องแล้วไม่ค่อยอยากจะติดนะครับนี่ต้องเจอตัวนี้เลยครับเรียบร้อยอ่ะทุกตัวครับนะ ก็มีก็เพิ่งทำเสร็จอยู่ประมาณ เท่าไหร่เนี่ย7ชุดนะครับ วันนี้ทำ7ชุด ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งไอดีไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ใครที่สนใจเฉพาะครืนอย่างเดียวก็สั่งมาได้นะครับ ใครสนใจเฉพาะนกสตาฟนะครับ ก็สั่งได้ เฉพาะลำโพงเมมเสียงก็สั่งได้นะครับ ชอบแบบไหนสั่งแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำผมแนะนำให้ยกชุดไปเลยครับ ชุดพร้อมต่อไปเลย เสียงก็เสียงหมานจากค่ายผมนะครับลำโพงผมก็รับประกันให้นะครับ ครืนก็คือ1ชุด พร้อมต่อเนี่ยผมรับประกันให้เลยนะครับหมานแน่นอนครับลองไปดูวิธีการต่ออะไรผมก็ ลงไว้ในคลิปในช่องแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ วิธีการปักครืนวิธีการกางครืนเก็บครืนนะครับ วิธีการต่อนกกวักนกอีลุ่มก็เข้าไปดูได้เลย ผมรีวิวให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะชอบแบบไหนสั่งแบบนั้นโอเคครับผม ก็ยังไงก็ฝาก ครืนแขวน 40 บ่วง สายย่องสายเขียวเยี่ยวเล็ดครับ นกสายย่องต้องเจอกันแน่นอนนะครับ โอเคครับผม ก็สวัสดีครับผม ฝากติดตามช่องช่างเดิ๊บครืนหมานด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ไปด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมพาไปต่อนกกวักด้วยครืนนกสายย่องนะครับเวนเบอร์ร้อยคอยดูผลงานนะครับ นะถ้าพี่ๆนะอยากเอาชนะผมก็ต้องสั่งไปลองก่อนให้ได้นะครับ <laughs> โอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับผม มันหมานทุกชุดแน่นอน สายย่องครับผมสวัสดีครับ